แง้มม่านออกมา เบา feel หน่อย แอบมองสายตาของเธออยู่ อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน หรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อย อย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอนฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อย อย่างน้อยเธอก็มีใจให้ฉัน และทุกทุกทีที่พบกัน ยิ่งเจอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคนที่รู้ใจ ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอ รู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่า รู้ ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ใจให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นัดกันมาอีกแล้วนะ เนี่ย คือว่าเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณครับ อู้ มีมีเฟดด้วย มีเฟดมีเฟดเสียงเมื่อกี้นี้เนี่ยตอนตอนเข้าไปนั่งนั่งรอเนี่ยคือเพิ่งจบจากซีนทรูอะไรนั่นนะนะซึ่งซึ่งก็อย่าอย่าอย่าไปอะไรมากก็คือว่าก็คือคิดว่าเออเนี่ย เอ เอฟ หกจะมาแล้วอีกแล้วนะย้ำอีกแล้วไม่ก็เลยนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาอยากจะร้องให้ฟังเพลงนี้ อยากฟังไหม นิดนึงนะ
ได้ เยอะๆเยอะๆเยอะๆเลย เยอะ
ฮะ
ๆเยอะๆ
เดี๋ยวจำเนื้อไม่ได้ไง มันเพิ่งเพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
นั่นแหละ
เอาไหมเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องแล้วจะเข้าใจว่าทำไมถึงร้องเพลงนี้
เยอะๆ
เออเอานะ หนึ่งสองสาม ไม่ใช่สิ มันเพราะอะไรถึงต้องสามสิบยังแจ๋วล่ะ ไม่ไม่เข้ากับธีมเลย เอาใหม่เอาใหม่กลับมาดึงกลับมาก่อน อย่าอย่าเพิ่งหลุดหลุดไปไหนนะฮะ เพลงนี้เนี่ยมีชื่อเพลงว่า โอ้โห เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเอาล่ะลองลองให้ฟังเลยดีกว่าเพราะ เอ เอฟ หกกำลังจะมาแล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือความรู้สึกของนัททิวนะฮะ เพราะว่าใจ กลัว กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่างมันอ่อนล้าและสับสน พอแล้วครับ อยากฟังเต็มๆเพลงไหม ซื้อบัตรคอนเดี่ยวนะครับ แฟนคลับพี่พาดถ้าอยากฟังก็ซื้อบัตรคอนเดี่ยวนัดได้เหมือนกันนะครับผม
ไม่ต้องไปบอกแล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะคนซื้อแน่ๆ
ฮะ ไปอยู่แล้ว
<laughs> นั่นแหละกลับมาโอเคโอเคครับคือว่าเพลงต่อไปเราจะมาร้องคู่กันกับพี่พาด
พี่ก็
ก็